ยังก่อน พอแล้วจะมาเอาจั๋นติ๊บมาเหรอ นั่นตี้เอาไปก็เฮ็ดกูละกะ แล้วก่อนแล้วเอามา เอามาแล้วว่าบ่งามเหมือนจั๋นติ๊บ หามาอดหมดเบย หามันลองหาหมด เอาไปอู้อย่างนั้น
จู
ไม่เอามาเนี่ยหยัง
ไอ้จู ลงไปแต่งตั๋วหล่อๆ บ่าเดี่ยวนี้
มันเรื่องบ่งามเลย มันเรื่องบ่งาม มาแต่งมาหลายเตื้อใส่แบบสูทปุ้น มันเรื่องบ่ได้มา
อ๋อ เอ็นดูลำ
อย่างไงขอเอ็นดูผมเถอะ
อ๋อ
ผมจะได้มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเร็วกว่ายังมัน
เออ
ต่อไปก็หื้อบ่าจั๋นติ๊บมานอนนี่เนอะ มีงานก็หื้อบ่าจั๋นติ๊บนะ เข้านาอุกหื้อบ่าจั๋นติ๊บนะมาจ้วย
มันบ่เยียะ มันบ่เยียะ มันเยียะบ่จ้างนา
มาขี้คร้านหัวก่อนนะ มันหล่อ มันอยู่บ้านน่ะ นั่งเขียนเล็บ เขียนเล็บหน้า มันไปเกยตากแดดระบาดน่ะ พอหน้าปูดแต่แยะพอดี มันเลือดจ๋าง มันเป๋นเซลาซีเมียไปจ้ะ ไอ้จูนี่กะ หน้าแดงปะลึ่งเนี่ย แข็งน่ะ
อ๋อ อะยังแข็ง อะยังแข็ง
เนี่ย เพราะว่าดำแดงเนี่ย ไปแฮงกับมันเนี่ย เนี่ย อย่างจั๋นติ๊บเนี่ย ขาเปิดไปจะเลิกก็นอนน่ะ
ขอบคุณเจ้า
มันก็ได้ไงอะ
อ่ะ มึงแล้วล่ะ เพลงมึงแล้วล่ะ
มาแล้วจ้ะ
มา เอาเพลงหยังได้
เออ ถ้าต่อไป เดี๋ยวจั๋นติ๊บของเขาจองไว้เลยเนอะ
เพลงหยัง